ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามารับชม ในช่องธรรมะคือคำตอบ พบกับพระกิติคุณสิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ชุดธรรมะในหัวข้อเรื่อง ทำไมเราต้องพัฒนาตัวเองทุกๆวัน การพัฒนาตัวเองทุกๆวัน มันเป็นสิ่งเดียวที่จะนำพาให้เรานั้นไปสู่ผลสำเร็จ ประสบความสำเร็จ เป็นสิ่งเดียวที่จะ ทำให้เรานั้น ได้ ไปชิมรสหวานแห่งดอกแห่งผล ที่เราได้ปลูกได้สร้างเอาไว้ การที่เราพัฒนาตัวเอง แบบขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ ขี้เกียจก็ไม่ทำ ขยันถึงทำ หรือว่าทำได้แค่ 2-3 วันก็ห่างไปเป็นอาทิตย์ไปเป็นเดือนไม่ยอมทำ แล้วก็พอมีอารมณ์ก็กลับมาทำใหม่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ ยากที่จะประสบความสำเร็จ เหมือนคนเราปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ แต่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยได้วันสองวัน แล้วก็ห่างไป หลายเดือนเลย คิดว่าต้นไม้มันจะขึ้นไหม ต่อให้มันขึ้นมันก็คงขึ้นได้แค่นิดๆหน่อยๆแล้วมันก็จะต้อง ตายลงไป ฉะนั้น การพัฒนาตัวเองในทุกๆวันเนี่ย บางทีเราทำเนี่ย มันดูเหมือนว่าเราไม่ได้พัฒนาอะไร เหมือนการปฏิบัติธรรมอะ การปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ มันก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเราก็ไม่ได้อะไร แต่ทำไปเถิดครับ เพราะว่า มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการกระทำ ที่เราลงมือกระทำแล้ว มันไม่ได้อะไร มันไม่มีจริงครับ มันได้แต่เพียง แต่ เรายังไม่รู้สึกตัวเท่านั้นเอง ตราบใดที่ มันยังไม่ออกดอกออกผลแห่งการกระทำนั้น เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่มันออกดอกออกผลเมื่อไหร่ นั่นนะครับ เราจะได้ชิมรสหวาน เราจะได้ ชิมรสแห่งความรู้สึก ที่เราภาคภูมิใจที่เรา ปลาบปลื้มยินดีในสิ่งที่เราได้ภาคเพียรได้กระทำ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ เราจะต้องจำไว้ว่า การที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ประสบผลสำเร็จได้ เราก็จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ อย่างมีวินัย มีความเพียร มีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมาย มีองค์ประกอบของธรรมะหลายๆส่วนเข้ามา สนับสนุนในตัวเรา เราอาจจะมีอุปกรณ์ภายนอก มีปัจจัยภายนอกเพียบพร้อม มีเงินทอง มีวัตถุสิ่งของอะไรหลายอย่างที่จะมาสนับสนุนเรา แต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือ องค์ธรรมภายในครับ ที่มันจะเป็นพลังดันให้เราไปสู่ผลสำเร็จครับ ฉะนั้นจงมีความเพียรพยายาม อย่าใจร้อน ทำเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้ถูกวิธีการครับ รับรองว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จ ยังไงก็สุดท้ายเราจะได้รับรู้รับรสรางวัลของความสำเร็จอย่างแน่นอน